ต้องยอมรับว่าทุกวันนี้อินเทอร์เน็ตกลายมาเป็นส่วนสำคัญในการดำเนินชีวิตของเราไปแล้วนะคะ ดังนั้นหากเราก้าวไม่ทันเทคโนโลยีบนโลกออนไลน์ ก็จะทำให้เราเป็นคนสุดท้ายในการอัปเดตข้อมูลข่าวสารบนโครงข่ายแห่งนี้ค่ะ 3G คือเทคโนโลยีที่มาปฏิวัติวงการอินเทอร์เน็ตไร้สาย ด้วยความไวที่เหนือกว่า ผ่านอุปกรณ์สื่อสารเคลื่อนที่พลิกโลกทั้งใบให้มาอยู่ในมือเราได้อย่างง่ายดายเลยล่ะค่ะ TOT 3G นับว่าเป็นผู้ให้บริการ 3G รายแรกอย่างเป็นทางการของประเทศไทย โดยมีความเร็วสูงสุดถึง 42 เมกะบิตต่อวินาที บนความถี่ 2,100 เมกะเฮิรตซ์ ซึ่งความถี่นี้เป็นความถี่ที่เหมาะสมที่สุดในการให้บริการ 3G ตามมาตรฐานของโลกค่ะ หากคุณต้องการใช้บริการ TOT 3G บนอุปกรณ์สื่อสารของคุณ วันนี้เรามีวิธีที่จะทำให้คุณเปิดโลก 3G กับเครือข่ายที่ดีที่สุดได้อย่างง่ายดายค่ะ TOT 3G สามารถใช้ได้กับอุปกรณ์ 2 กลุ่มใหญ่ ๆ นั่นก็คือ 1. Air Card หรือที่เรียกว่า Dongle ค่ะ กลุ่มที่ 2 ก็คือโทรศัพท์มือถือในระบบต่างๆ ที่รองรับ 3G เมื่อคุณได้รับซิมการ์ดจาก TOT 3G แล้วนะคะ เราจะมาตั้งค่า device ให้กับอุปกรณ์ของคุณกันก่อนค่ะ เรามาเริ่มต้นกับการตั้งค่าของ Air Card กันก่อนนะคะ การตั้งค่าแบบ Air Card นะคะ ให้เราเสียบ Air Card ที่เครื่องค่ะ เมื่อเราเสียบ Air Card เข้าไปเรียบร้อยแล้วเนี่ย จะมีไอคอนขึ้นมาเป็นสีเขียวแบบนี้นะคะ จะเขียนว่า Mobile Partner ค่ะ ให้เราดับเบิลคลิกเข้าไปค่ะ แล้วก็กด Connect ค่ะ แล้วก็จะมีตรงนี้ขึ้นมาแทนนะคะ ส่วนในกรณีที่ Connect ไม่ติดนะคะ ให้เราเข้าไปที่ Tool ค่ะ เลือกที่ Option มาดูที่ Profile Management นะคะ ดูว่าตรง Profile Name นะคะ เป็น TOT หรือยังค่ะ แล้วก็ตรงค่า APN ค่ะ เป็นคำว่าอินเทอร์เน็ตหรือยัง ส่วน Access Number เนี่ย ก็เป็นดอกจัน 99 สี่เหลี่ยมค่ะ ดูที่ Network ค่ะ ดูว่าเป็น WCDMA only หรือยังนะคะ ส่วนข้างล่างนะคะ ให้เราเลือกค่าที่ 2001 ค่ะ คือล่างสุดค่ะ กด Apply ค่ะ โอเค เสร็จแล้วเราก็มากด Connect ค่ะ ทีนี้เราลองเข้าอินเทอร์เน็ตดูกันนะคะ เพียงเท่านี้คุณก็จะได้ท่องโลกอินเทอร์เน็ตไปทุกที่กับโน้ตบุ๊กตัวโปรดของคุณแล้วนะคะ ตอนนี้เรามาเริ่มการตั้งค่าบนโทรศัพท์มือถือกันบ้าง เริ่มต้นจาก iOS ของ iPhone และ iPad กันค่ะ การตั้งค่าแบบ iOS บน iPhone และ iPad นะคะ เข้าไปที่ Setting เลือกที่ Cellular Data เข้าไปตรง APN Setting ค่ะ พิมพ์ช่อง APN ว่าอินเทอร์เน็ตเป็นตัวพิมพ์เล็กนะคะ ส่วน Username กับ Password ไม่ต้องพิมพ์ค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ เราก็จะสามารถท่องโลกอินเทอร์เน็ตได้แล้วค่ะ สำหรับ Android ระบบปฏิบัติการยอดฮิตของสมาร์ทโฟนในปัจจุบัน ก็มีวิธีการตั้งค่า 3G ได้ไม่ยากเลยค่ะ การตั้งค่าระบบ Android นะคะ เข้าไปที่ Application Setting เลือกที่ Wireless and Network ค่ะ ลงมาที่ Mobile Network เข้าไปที่ Access Point Names ค่ะ แล้วเราก็เพิ่มเข้าไปนะคะ New APN ค่ะ เข้าไปที่ Name ค่ะ พิมพ์ว่า TOT 3G ค่ะ เสร็จแล้วกดโอเคค่ะ เลือกลงมาที่ APN ค่ะ พิมพ์ว่า Internet ค่ะ เป็นตัวเล็กเช่นกันค่ะ โอเคค่ะ เสร็จแล้วก็ลงมาที่ APN Type นะคะ เลือกตรง Internet บวกกับ MMS ค่ะ เสร็จแล้วเราก็มากดเช็คถูกที่ Use Packet Data ค่ะ โอเคค่ะ ทดลองเข้าอินเทอร์เน็ตดูนะคะ ส่วนโทรศัพท์อีกค่ายหนึ่งที่บ้านเรานิยมกันมาก นั่นคือ BlackBerry ก็สามารถใช้ร่วมกับ TOT 3G ได้อย่างมีประสิทธิภาพเช่นกันค่ะ การตั้งค่าสำหรับ BlackBerry OS 7 เข้าไปที่ Option เลือกลงมาที่ Device ค่ะ เสร็จแล้วเลื่อนลงมาล่างสุด เข้าที่ Advanced System Setting เข้าตรงที่ TCP/IP เช็คถูกที่ APN ส่วนช่อง APN ข้างล่างให้พิมพ์คำว่า Internet แต่ต้องเป็นตัวเล็กเท่านั้นนะคะ ส่วน OS อื่นๆ ก็คล้ายกันค่ะ Symbian เป็นระบบปฏิบัติการล่าสุดที่คิดค้นออกมาเพื่อค่ายโทรศัพท์โนเกียโดยเฉพาะ สามารถใช้กับ TOT 3G ได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ การตั้งค่าระบบ Symbian นะคะ เข้าไปที่เมนู ลงมาเข้าที่ Control Panel เลือกที่ Setting เลื่อนลงมาเลือก Connection ลงมาเลือกที่ Packet Data ค่ะ มาพิมพ์ตรง Access Point ว่าอินเทอร์เน็ต เป็นตัวพิมพ์เล็กทั้งหมดนะคะ หลังจากนั้นกดโอเคค่ะ เพียงเท่านี้คุณก็สามารถท่องโลกอินเทอร์เน็ตได้แล้วค่ะ พลอยรู้สึกสบายใจที่ได้ใช้บริการ TOT 3G มากเลยค่ะ นอกจากจะได้ท่องโลกอินเทอร์เน็ตแบบ super speed แล้วเนี่ย ยังช่วย save เงินในกระเป๋าพลอยด้วย เพราะ TOT 3G คิดค่าบริการตามจริง โดยคิดเป็นเมกะไบต์ใช้เท่าไหร่ก็จ่ายเท่านั้น แต่ถ้าสมมติว่าเราเปิดไว้โดยไม่ได้ใช้งานเนี่ย ก็ไม่ต้องเสียเงินเลยนะคะ และสำหรับชาวโซเชียลเน็ตเวิร์กทั้งหลาย ก็หมดกังวลเรื่องแพ็กเกจ Unlimited ที่แสนแพงไปได้เลยนะคะ หากคุณใช้โปรแกรมที่ออนไลน์ผ่านมือถือตลอดเวลา เช่น Facebook Twitter WhatsApp หรือโปรแกรมแชทต่างๆ ก็สบายใจได้เลยค่ะ เพราะว่าการแชทเนี่ยเป็นเพียงการส่งข้อความตัวอักษรที่มีปริมาณการรับส่งน้อยมาก การคิดเป็นเมกะไบต์ของ TOT 3G จึงถือว่าคุ้มค่ามากสำหรับโปรแกรมสุดฮิตเหล่านี้ค่ะ สำหรับการใช้บริการ TOT 3G มี 2 แบบให้เลือกค่ะ แบบแรกคือแบบเติมเงินด้วยบัตร TOT 3G สามารถหาซื้อได้ที่ TOT Shop ทุกสาขา การเติมเงินก็ง่ายนิดเดียวค่ะ เพียงกดดอกจัน 888 ดอกจัน ตามด้วยรหัสบัตรเติมเงิน เครื่องหมายสี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออก ส่วนบัตร TOT Prepaid ก็สามารถเติมเงินได้ในระบบ TOT 3G ได้เช่นกันค่ะ หาซื้อได้ที่ TOT Shop หรือร้านค้าที่มีสัญลักษณ์เหล่านี้นะคะ การเติมเงินก็ง่ายนิดเดียวค่ะ ผ่านทาง www.tot3g.net หรือ call center 1777 ได้เลยค่ะ การใช้บริการแบบที่ 2 คือแบบรายเดือนค่ะ TOT 3G มีแพ็กเกจสุดคุ้มให้คุณได้เลือกตามไลฟ์สไตล์ของคุณเลยนะคะ โดยคุณสามารถชำระค่าบริการได้ที่ TOT Shop หรือร้านที่มีสัญลักษณ์เหล่านี้ค่ะ คุณสามารถตรวจสอบยอดค่าใช้บริการ TOT 3G ได้ผ่านมือถือของคุณด้วย 3 วิธีเหล่านี้ค่ะ 1. ตรวจสอบผ่านระบบข้อความอัตโนมัติ กดดอกจัน 153 สี่เหลี่ยมแล้วโทรออก 2. ตรวจสอบผ่านระบบตอบรับอัตโนมัติ หรือ IVR กดดอกจัน 153 แล้วโทรออก 3. ตรวจสอบผ่าน TOT 3G Call Center 1777 หรือจะเข้าไปที่ www.tot3g.net ก็ได้ค่ะ หากคุณต้องหงุดหงิดทุกครั้งที่ใช้อินเทอร์เน็ตแสนช้า TOT 3G เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่จะทำให้คุณท่องโลกอินเทอร์เน็ตแบบ super speed ในราคาประหยัดสำหรับการเปลี่ยนเครือข่ายผู้ให้บริการ หลายท่านอาจเป็นกังวลถึงความยุ่งยากที่จะต้องแจ้งเบอร์ใหม่ให้เพื่อนๆทราบ แต่ปัญหาเหล่านั้นหมดไปแล้วค่ะ เมื่อเราสามารถย้ายเครือข่ายได้ โดยที่ไม่ต้องเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ หรือที่หลายๆ คนเรียกว่าค่ายใหม่เบอร์เดิมนั่นเองค่ะ สำหรับผู้ที่ใช้โทรศัพท์แบบรายเดือน หากคุณยังมียอดค้างชำระ ก็ให้จ่ายค่าบริการที่ค้างอยู่ให้เรียบร้อยก่อนที่จะทำเรื่องย้ายนะคะ ไม่งั้นคุณจะไม่สามารถใช้บริการนี้ได้ เมื่อไม่มียอดค้างชำระแล้ว ให้ไปติดต่อที่ TOT Shop เพื่อแจ้งความจำนงในการย้ายหมายเลขโทรศัพท์ของคุณมายังเครือข่ายของ TOT 3G กรอกเอกสารให้ครบถ้วน ที่สำคัญอย่าลืมสำเนาบัตรประชาชนติดไปด้วย 1 ชุดนะคะ โดยการย้ายค่ายเบอร์เดิมแต่ละครั้งจะเสียค่าบริการ 99 บาทต่อ 1 หมายเลข โดยชำระผ่านระบบ Just Play ค่ะ เมื่อทำการกรอกเอกสารครบถ้วน คุณจะได้ซิมการ์ดของ TOT 3G จากนั้นคุณก็กลับมารอผลดำเนินการ ในช่วงนี้ให้คุณใช้ซิมเดิมไปก่อนนะคะ หลังจากนั้นไม่นานจะมี SMS แจ้งให้ทราบว่าเบอร์โทรศัพท์ของคุณได้รับอนุมัติให้ย้ายค่ายมาที่ TOT 3G แล้ว สำหรับผู้ที่ใช้แบบเติมเงิน หากคุณยังไม่ได้ลงทะเบียนหมายเลขโทรศัพท์กับผู้ให้บริการเดิม ก็ลงให้เรียบร้อยก่อนนะคะ ส่วนเงินและวันที่เหลือไม่สามารถย้ายตามมาได้ ฉะนั้นควรใช้เงินในเบอร์โทรศัพท์เก่าให้หมดก่อนนะคะ จะได้ไม่ขาดทุนค่ะ ด้วยวิธีง่ายๆเพียงเท่านี้ คุณก็จะพาตัวเองเข้าสู่โลกอินเทอร์เน็ตแบบ super speed ด้วยความเร็วกว่า 200 เท่าจากระบบเดิม ไม่ว่าจะเข้าเว็บหรือจะแชทกับเพื่อนๆ ก็แสนจะสะดวกสบาย กับระบบแห่งอนาคตจาก TOT 3G ค่ะ